สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางมาเที่ยวหาดอ่าวเคยนะครับ ซึ่งหาดแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ผมกำลังพาเพื่อนๆเดินลงหาดด้านล่างนะครับ มีเสียงคลื่นทะเล ซัดเข้ามายังฝั่งแล้วก็มีเสียงของเครื่องยนต์จากเรือหางยาวนะครับ เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินลงมาถึงหน้าหาดแล้วนะครับ ซึ่งผมมาหาดอ่าวเคยที่นี่นะครับ ตอนเวลาช่วงเช้าประมาณ 8 โมงนะครับ น้ำทะเลที่นี่เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันเป็นน้ำสีฟ้าครามสดใสนะครับ และคลื่นลมและคลื่นทะเลค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับ เพื่อนๆลองดูครับ โอเคครับเพื่อนๆเดินตามผมมาเลยนะครับ ผมกำลังจะเดินไปทางขวาของหาดนะครับ ซึ่งผมเห็นไกลๆเป็นหินสีดำเรียงรายอยู่เต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ นี่ครับหินที่นี่จะดูเป็นสีดำนะครับ สีกรมท่าออกน้ำเงินนิดๆหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ และมีลักษณะก้อนค่อนข้างจะใหญ่ นิดนึงส่วนใหญ่จะออกแนวเป็นก้อนแบบเป็นรูปทรงวงรีนะครับ และก็เวลาน้ำทะเลซัดเข้ากระทบกับหินนะครับ จะดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภาพวิวช่วงที่น้ำกระทบกับหินนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตามผมไปดูหินทางฝั่งนู้นดีกว่านะครับ ซึ่งผมดูจากไกลๆเห็นมีหินจำนวนปริมาณมากกว่าฝั่งเมื่อกี้ที่ผมไปถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกนะครับ ตามผมไปเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับมีก้อนหินเรียงรายมากกว่าตรงจุดเมื่อกี้นะครับและก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมจะทิ้งภาพสวยๆให้เป็นภาพวิวคลื่นทะเลซัดกับก้อนหินให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ และก่อนจากกันนะครับ ผมฝากช่องของผมด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย